บัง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 เอาเกือบได้แล้วเงอใครมาใครมามาเอาอะไรมาเอาอะไรไอ้นั่นมาเอาอะไรคะสตันไว้ค่ะไอ้ นี่นี่ข้าพวกเดียวกันได้ปะวะกลับมาครับสุดสวยกลับมาครับมาพี่พี่พาไปแว้นครับอีเลนเดส ปังไม่ปังเหรอวะอีเตียปัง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 เออ <laughs> ตายไปค่ะอีเตีย แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ ไลน์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop ตำนานการขายปลาวงกลับมาแล้ว รอบนี้อีปลามาพร้อมความมั่นเม็ดระดับ หนึ่งร้อย ลิตร มาพร้อม skin ที่จับพวกอีแก่เว็บทั้งหลายมาเป็นเครื่องดนตรี แถมยังปล่อยเพลงออกมาการันเตอร์ทูการันตีว่ากูเนี่ยคือเบอร์หนึ่งเพราะว่าร้องคนเดียว สวัสดีทุกคนเลยนะคะและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม rov อีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตโปรโมทอะไรนิดหน่อยก่อน งาน Thailand Game Show ปีนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะ เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงแจ๊สจะอยู่ที่บูธหัวเว่ยนะคะทุกคน สามารถไปขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนัสรุตปานเพชรกันได้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่แจ๊สไปงาน Thailand Game Show เลยนะ เอาดีป่ะมาหากันได้นะ อยากเจอทุกคนเลยอะและที่สำคัญนะ พี่สวยก็ไปออกบูธกับแจ๊สด้วย รอบนี้ใครที่หมั่นไส้พวกเราแบบแพ็คคู่เนี่ยสามารถไปตบกันได้ที่งานเลยนะ แล้วถ้าใครเนี่ยมาหลังเที่ยงก็ยังเจอกันได้อยู่นะ เพราะว่าแจ๊สกับพี่สวยเนี่ยก็น่าจะเดินตอแหลอยู่แถวๆนั้นแหละนะทุกคนอีอี บอกเลยว่ารอบเนี้ยถ้าแบบว่าปาวงไม่แบกนะ ไม่ต้องเรียกว่าพี่แจ๊สแล้วเรียกอีแจ๊สได้เลยเราเล่นนะเราเล่น บอกเลยว่าอีสกอยอาญาเกาะหัวแว้นแจ๊สไว้ให้ดีๆนะ ปล่อยให้เทลอยู่คนเดียวเนี่ยมีถ้วยการันตีเนี่ยอยู่คนเดียวได้โตแล้วเนาะคือตอนเนี้ยอิลูเมียไม่รู้หลุดหรือเปล่าเลียวออฟาเก้จริงหรือเค้กคะอ่าเค้กเค้กไม่หลุดนะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมารวมร่างก่อน ฉันจะเอาพวกเธอเข้ามาเป็นเครื่องดนตรีของฉันส่งพลังมาทุกคนดีมากอาญาสกอยอาญา ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยดูแลตัวเองเนาะโตแล้วอายาอย่าพามันออกไปดิอายาอย่าพามันออกไปดิอายาเฟรนมันมั่นเหรอไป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 ทุบมัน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  slow มัน slow มันมาดิมาดิเปิดขายปลาวงค่ะบัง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 เอา เกือบได้แล้วเงอใครมาใครมามาเอาอะไรมาเอาอะไรไอ้นั่นมาเอาอะไรคะสตันไว้ค่ะไอ้ นี่ นี่ข้าพวกเดียวกันได้ปะวะเอาเอาคองเอาคองก่อนเอาคองก่อนเนี่ยแล้วรอบนี้ปลาวงจะแบกได้ไงน่ะโดนฝั่งตัวเองลัดอ่ะตั้งใจรัดใช่ไหมอุ้ยอีหนวดมานะ อีหนวดมาก็เอาแม่งเลยเปิดขายปลาวงบัง ไปไหนคะ กูตามได้ค่ะ กูล้อเล่นกูตามไม่ได้หรอกเออ มาดิมาดิกูตามได้อายะเออเออเอออย่าขอ อ้า อ้ากูได้เว้ย ไม่ต้องไปช่วยอิลูเมียไปช่วยพออาญาสกอยอยู่นี่ เฮ้ยก็คือเทลเขาโตแล้วเขาอยู่คนเดียวได้เทลระวังไอ้เทลโอ้ยเทลแล้วบอกช่วยด้วยตัวเองไปนู่นแหละช่วยช่วยอะไรเอ่ยตอนนี้ช่วยอะไรเอ่ยตอนนี้ช่วยยังไงดีเทลเทลยอมยอมใครก็ได้นะเทลว้ายเลิศเลิศมากเลิศมากอิลูเมียระวังมานี่รักมานี่รักมานี่มันเอาต่อมันเอาต่อปะ มันไม่เอาต่อเหรอเนี่ยโอ้ย โอ้ยแม่งปาดว้ายเอเลนดอร์อะไรเอ่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไงอีเตี้ยไอ้อีเตี้ยมึงเอากระทาตีกูไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเลิศ มันเป็นแผนค่ะอีเตี้ยเออเลิศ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 เอ้ยเทลเกินไปปะอีสกอยกลับมาได้แล้วค่ะหล่อนไป ให้นางเฉิดฉายเกินแล้วมาเนี่ยกลับมาครับสุดสวยกลับมาครับมาพี่พี่พาไปแว้นครับอีลินเดส ปังไม่ปังเหรอวะอีเตี้ยปัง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 เออ <laughs> ตายไปค่ะอีเตี้ยโดดไหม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 ครับโดดไหมครับเปิดขายปลาวงปัง ปังไอ้ เลิศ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 เปิดขายปลาวงปัง เปิดขายปลาวงปังเปิดขายปลาวงปังปังเอาใครได้ล่ะอาญา หนูหักหลังแม่เหรอลูกเปิดขายปลาวงปังมาเอาอะไรคะมาเอาอะไรอีเตี้ยอีเตี้ยเออมาเอาอะไรมาเอาอะไร เอาเลยเอาเลยเจ็บนะเนี่ยเจ็บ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 มีหิวป่ะมีหิวป่ะว้ายไอ้ ไอ้ ไอ้เที่ยวแล้วก่อนเดี๋ยว เที่ยวเที่ยวเปิดขายปลาปัง ปังปังปังลาดเปิดขายปลาวงปังเปิดขายปลาวงปัง อ้า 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 เปิดขายปลาวงปังปัง ปังปังอ้าเปิดขายปลาวงปังปังอ้า ทำไมอายะไม่กดอมตะให้เมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าสวยๆรอด อีเตี้ยมาอีเตี้ยมาอีเตี้ยมาไว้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 ตายโหงหมดเลยอะอายะอย่าหมดแต่นอนดิจะได้ไปแวนไหมเนี่ยท่านหมดแต่นอนน่ะอุ้ยขอปากแล้วกันไม่ได้ปากเลยอะมามาอายะมาเร็วมาเร็วมาเร็วแวนเร็ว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 ติดอีกเร็วเร็วเปิดขายปลาปัง ปลาปังอายะขึ้นมาอายะขึ้นมา อายะขึ้นมาเร็วเร็ว เปิดขายปลากูไปแล้วปังปังอ้า อ้า อ้า เทวยิงฟรีอายะขึ้นหัวเทวเลิศเลิศเลิศยิงยิงสู้สู้หนีก็ตายหนีก็ตายหนีก็ตายสู้ดีกว่า <laughs> เอาของไหมเอาของไหวปะอุ้ยอีหนวดอีหนวดเปิดขายปลาวงปัง ปังปังไปไหนครับไปไหนครับอุ้ย พลังเราล้วนๆเลยอะอิลูเมียลาดอ่ะตรงกลางอุ้ยตรงกลางเนี่ยเห็นปะบวกกันเก่งชิบหายบวกเลยพวกเนี้ยเปิดขายปลาวง ปัง มีใครเข้ามีใครเข้าไหมมีใครเข้ามาดิปังเปิดขายปลาวงปัง โอ้ยโอ้ยกูตายได้เลยนะกูตายได้นะกูตายได้นะตายได้เลยนะโอเค เปิดขายปลาวงปัง อ้า ปัง มึงไปไหนเปิดขายปลาวง ปัง ปังอ้าไม่ถึงอีดอกไม่ถึงไม่ถึงเปิดขายปลาวงปัง มัน มัน อีดอกมันวิ่งแบบอีดอกร้อยเมตรหยิ่งมากเมื่อกี้อย่านะอย่านะอย่านะอีหนวดอย่านะมันเอาดักว่ะอุ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วเปิดขายปลาวงดักแม่งเลยปัง ปัง ไปไหนกันคะปัง เปิดขายปลาวงตามแม่งเลยปัง ไปไหนกันคะเปิดขายปลาวงค่ะอีนี่เป็นหมีแล้วไปไหนเปิดขายปลาวงปัง ปัง ปังเปิดขายปลาวงปังทำไมคะเปิดขายปลาวงปัง ปังปังเปิดขายปลาวงปัง <laughs> ว้ายว้ายบาคางมากบาคางมากอีดอกอ้าว อย่าบอกนะว่ากี้มึงได้คนเดียวนะฮะยาย่าอย่างบ้าคลังครับนี่แหละนี่แหละถูกต้องถูกต้องที่สุดมาดิมาดิโดดมาดิโดดมาดิจะสตันรอเลยเปิดขายปลาวงปัง ปังมาดิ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 ปัง ปัง ปังเปิดขายปลาวงปังว้ายมันไปฉันมันสตันฉัน ระวังระวังนะระวังนะอันตรายอันตรายอ่ะอันตรายจะตายแล้วหนีก่อนฉันยังฟาร์มไม่จบเลยเนี่ยจะจบแล้วเหรออีกป้อมหนึ่งไหมสวยๆไหมถอยดีกว่าถอยดีกว่า ระวังตายกันนะ ไอ้อีตะกอยอย่าไปบัฟไอ้เดียวสิมันบ้าคลั่งแล้วเนี่ยกลับมากลับมากลับมาเออกลับมากลับมาเอาสามทางสามทางมึงไม่เอาเหรอมึงทำไมคะมันทำไมคะปังเออเออ ไอ้อีหนวดทำไมคะ ทุกคนกลับมากลับมามาสามทาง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 ไม่ต้องกลับมากลับมาป่ายังไม่สามสิบเลยแต่อีหนังนี่แหละอีหนังเดี๋ยวพวกเรามีสามคนอย่าเพิ่งมั่น <laughs> กลับกันกลับกันเหลือสามตัวเพิ่งเห็นเอาแล้วไงสองตัวนั้นเปรี้ยวมากอีดอกเปรี้ยวมากทุกคนไปเร็วไปเร็วมึงทำเพื่อนกูเหรอเปิดขายปลาวงปังทำไมคะมันทำไมคะมันทำไมคะมันยังไงมันยังไงเปิดขายปลาวงปัง เปิดขายปลาวงปัง ปัง มันทำไมคะ แล้วอีนางนี่สารแน่ทำเพื่อนกูเหรอเปิดขายปลาวงปังมานี่มานี่อาย่าขึ้นผิดตัวน่ะระวังนะคนอย่าไปตีมันเลยทุกคนมันน่าสงสารเปิดขายปลาวงปัง มันทำไมคะเปิดขายปลาวงปังปังปังอีเตี้ยอีเตี้ยเออ เลิศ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 ขึ้นมาขึ้นแม่มาขึ้นแม่มา เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้วอย่าไปทำมันเลย มันน่าสงสารเหลือตัวเดียวเองมันปลาอะไรมันเนี่ยอุ้ยมันมาหมดแล้วว่ะ อย่านะอย่านะเปิดขายปลาวงปัง ปัง ทำไมทำไมปังทำไมคะมันทำไมคะมันทำไมคะเปิดขายปลาวงปังว้าย อ้า ปัง <laughs> ปังเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ไปไปไปมานี่มานี่อายามานี่
The four melodies.
ชอบนอกใจอะเราอะไม่ต้องมาขอโทษเลยจ้ะหล่อนจะไม่มีทางได้แบบว่ารอยด่าที่ขาแน่นอนฉันไม่พาเธอไปแว้นแล้วเอานี่เอานี่ไปเลยฆ่ามันได้ฆ่ามันจบได้จบได้รอบนี้
Resonance.
มามาอุ้ยรอรอรออีอีเดินช้าก่อนอีลูเมียมเดินช้าเทลขโมยอะอาญาด้วยเอาบูเราไปแล้วอะ
Endless. Dream.
โทษเรารอให้เธอไปตายนะเดี๋ยวเพิ่งจะไปรอให้เธอรอให้เธอตายเธออยากไปตายเออ <laughs> เทลเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้กันเทล มันต้องแบบนี้ เปิดขายปลาวง
All for loving my music.
ปังปังหมดปัง
It strengthens my belief that compose the
หมดลอด ลอดลอดเปิดขายปลาวงปัง ปัง เออต้องอย่างนี้เทล
resonance.
อย่างนี้แหละถูกต้อง <laughs> เอาอาญา เออเออเออมีความสุขลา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 เก่งอดแว้นค่ะพูดพูดก็พูดอดแว้นค่ะเชิญไปเกาะแว้นคนอื่นเลยค่ะเฮ้ยฆ่าไปสิบห้าตัวแก เฮ้ยตายแค่สามเองนะ มันควรได้ที่หนึ่งดิ